สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับผมนะครับ taehirock นะครับตอนนี้เราอยู่ใน map Blade Ball นะครับก็วันนี้เราจะมาแกล้งแฟนนะครับโดยการอ่อนให้แฟนนะครับเพราะว่าแฟนเพิ่งหัดเล่นนะครับเราจะอ่อนให้เรื่อยๆเลยโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย มาแล้วครับผมเฮ้ยเริ่มเกมแล้ว
อะไรเนี่ย โอ้ยตายมันมาอีกแล้ว
อ้าว นั่น อุ้ยเอาวะเอ้ย มาดิ
โอ้ย ตายอ่ะไม่เป็นไรกำลังฝึก
มาดิ ไอ้เจ้า ไอ้เจ้า
นี่
เฮ้ย
ส่งน้ำหน้า
ฟุกหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ยมา
ไหนว่าเล่นเป็นโคตรกากเลย
เอ้า นี่ไงโคตรกากนี่ไง
เอ้า
เราได้ลูกบอลก่อนเราใส่ไปแล้ว มาดิมาดิใส่เอ้า
นี่ โอ้ยแค่นี้ก็ตายตายง่ายเกินไปนะประเด็นน่ะให้มันรู้บ้างนะว่าใครเป็นใคร
ได้
เล่นกากๆน่ะ
ได้คนมันเด้
นี่
ไอ้เอ้า อุ้ยกดกดกด
ไม่ โอ้โหอะไรเนี่ยแป๊บเดียวก็ตายแป๊บเดียวก็ตายเล่นดีๆหน่อยดิ เริ่มเบื่อแล้วเนี่ยเล่นให้มันเก่งๆหน่อยดิขนาดเพิ่งหัดเล่นนะเนี่ยได้เล่นทุกวันไม่ใช่เหรอ
ได้ดูถูกกันไป เอาดิ
ไม่
มันต้องยืนอยู่ใกล้ๆกันมันถึงจะมันมาดิ
ไม่ ไม่เอ้า โอ้กดผิดอ่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้โห
อ่อนจังเลยอ่ะ
โทรศัพท์ค้างอ่ะโทรศัพท์ค้างกดผิดอ่ะ
โอ
อ๋อ้
อ้างไปทั่วโอ้อะไรเนี่ย
ต้องมาทั่วอะไรไหมเดี๋ยว
เออ
เอาลองตานี้เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวเขาเปลี่ยนดาบก่อนเอาช้อนก็ได้ไหมเอาช้อนไปสู้ก็พอแล้วเนาะของลีเนี่ยดูถือช้อนเห็นไหม มา
เอ้าเอ้า
โอ้ย
ทำมาเป็นจะเอาช้อนมากากมากเลย
โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ลูกบอลอยู่ไหนมามาดิมาดิเอา
อืม
อืม ไหนว่าเขาอ่อนนะไหนว่าเขาอ่อนนะไหนว่าเขาอ่อนโอ๊ย
เต้แหละเต้แหละอ่อนสมน้ำหน้าอ่อนไหมล่ะแหล่แหล่
เอานี่
นี่ ทำไมเต้ตายเร็วแบบนี้อ่ะเต้ตายเร็วเกินไปอ่ะเขาเพิ่งหัดเล่นนะเนี่ยทำไมเต้แบบ เล่นทุกวันทำไมถึงถึงแพ้เขาตลอดเลย
ฟังเนาะเดี๋ยวโดนตอนนี้เขาเอาจริงเอาจริงแล้วเนาะ มาอ่ะ มาดิ เมื่อกี้โอ้ อะไรวะ มาดิมาดิ
นี่นี่นี่ โอ้เต้เต้ตายอีกแล้วอ่ะยังเล่นไม่สนุกเลยอะไรของเต้เนี่ยโอ้เล่นทุกวันจริงปะเนี่ย
เออบ่นยังเลย
ก็ตายเร็วเกินอ่ะ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเอาจริงกันแล้วนะ มา
มา
อ้าว เอาดิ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 มาดิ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 
มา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 
มาดิมาดิมาดิ โอ้ยทำไมมันเก่งจังวะเฮ้ยเฮ้ยเออมันเก่งจังวะ เก่งจังวะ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  โอ้โห
อ๋อทำไมเขาตายอ่ะ
อะไรอ่ะอ่อนจังเลยอ่ะ
เต้เต้โกงมันเนี่ย
ไม่ได้โกงเขาโกงอะไร รีบดิอู้เวลาเดินช้าเลยอยากตบคนละ อยากตบแฟนตัวเองอ่ะ
อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ ลงไปก็ตายตอนนี้แล้วเนี่ย
โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่เต้เอาจริงแล้วนะพี่เต้จะชนะรัวๆให้ดู มามาดิ มาดิ เอ้า มา
อืม
มาดีมามารีมา มารีมามารีมามารีมาเอาดิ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 มาดิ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  มาดิเอา เฮ้ย
อะไรเนี่ยตายอีกแล้วเนี่ยไปฝึกมาใหม่นะ
เฮ้ย เนี่ยจริงแล้วพี่เต้จริงแล้วมาดิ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 เอาใกล้ๆเลยไหมเอาใกล้ๆมาแล้วโอ้โห อุ้ย อุ้ย มาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิอุ้ยบอลเริ่มเร็วแล้วบอลเริ่มเร็วแล้วมาดิมาดิมาดิอุ้ย กดไม่ตีอะไรเนี่ยพี่ลีรัวๆเลย
ขนาดอยู่คนละฟากอ่ะเนี่ยไปฝึกมาใหม่นะ
ครั้งนี้เราจะเอาจริงแล้วนะ เราจะเปลี่ยนดาบเอาเป็นดาบปลาฉลาม ช้อนสู้ลี่ไม่ได้วะ เราดูถูกพี่ลี่เกินไปนะเราเจอดาบปลาฉลามมา
โอ้ย
อะไรวะเนี่ย
อ่อนมากเลยอ่ะถ้าเล่นอ่อนขนาดนี้นะลบเกมทิ้งไปเถอะ เล่นทีไรก็สองสามทีก็ตายแล้วเนี่ย
ระยะประชิดเราสู้ไม่ได้โลก มาระยะไกลก็ได้ เฮ้ยอย่าตามเข้ามาดิรู้อยู่ว่าเล่นเก่งอย่าตามเข้ามา เฮ้ยอย่าอย่า หนีก่อนหนีก่อน
<laughs> ตลกว่ะ
ตลกอะไรฆ่าเขาได้
ใช่เต้เล่นกากมากอะ
เอาตรงนะคลิปนี้คือเขาจะแกล้งลี่นะแกล้งแบบอ่อนให้อ่ะแต่ไปไปมาแม่งพอเอาจริงแพ้รัวๆเลย
อ่อนจริง
เอออะฮะ
ไม่เต้อ่อนจริงเต้ไม่ได้มาแกล้งหรอกเต้ไม่ได้แกล้งเต้อ่อนจริง
ฮะ ช็อต ช็อต feel เลยกู โดนแฟนดูถูกอย่างนี้เราเอาจริงแล้วมาดิมามาสับไปสับมาสับไปสับมาเอาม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 าเอาดิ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 
<laughs> บอกแล้วว่าเต้อ่อนจริง
ตาที่ผ่านมาไม่นับนะคือตานี้เขาจะเอาจริงแล้วใครชนะคือชนะเลยโอเคไหมตานี้คือนัดตัดสินนะ
ไม่
ใครชนะคือชนะเลยเป็นแชมป์ มาเอาจริงละ ด่า
อืม
พอไม่เล่นละเลิกไม่เล่นละ
เฮ้ยอย่าเพิ่งดีกลับมาเล่นก่อน
ไม่เอาไม่เล่นละ
มามาเล่นก่อนมาเล่นก่อนเขาให้โอกาสอีกตาหนึ่งอ่ะนะเดี๋ยวเขาอ่อนให้สงสารละ
ไม่ พอ เดี๋ยวนะสรุปคือเขาต้องอ่อนให้ลี่หรือลี่อ่อนให้เขา
เขาอ่อนให้เต้
เอาดี โอ้
โอ้อะไรอะเขาอุตส่าห์อ่อนให้แล้วนะเนี่ย
โอ้แล้วครับทุกคนก็วันนี้ก็ขอบคุณครับทุกคน สรุปคือ จะแกล้งแฟนแต่เสือก โดนแฟนแกล้ง
<laughs>
ขออีกรอบมา